โฟร์ King No One Toxic เซิร์ฟดีๆที่ลงตัว ระบบล้ำๆมากมายและกิจกรรมตลอดทั้งวัน กิจกรรม ranking เพื่อวัดความเป็นหนึ่งทางด้านอาวุธ ไม่ว่าจะเก่งไม้หรือมีด อยากลองอาวุธไหนก็สามารถลองเล่นได้ ของ donate ราคาไม่ถูกและไม่แรงเกินไป ทุกคนสามารถจับต้องได้ ผู้เล่นออนไลน์ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกต่อวัน ใครอยากเล่นเจอกันได้ที่ โฟร์ King Toxic No One
เอ้าพี่โดนผมโดนแบน
เอ้าเองโดนเรื่องอะไรอะน้อง
โดนแบนมั่วพี่ โอ้โห
โดนแบนมั่วไม่เป็นไร Lead Unban FiveM รับปลดแบน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคาถูกมาก มีวิธีใช้แบบละเอียดครบวงจร กิจกรรมแจกปลดแบนทุกวัน ต้องที่นี่เลย Lead Unban FiveM ลิงก์ดิสอยู่ด้านล่างนะครับ ผมเพิ่ง เอฟ สิบ นะครับ ซื้อของมานะครับทุกคนนี่นะครับผมเป็นระบบเติมเงินของทางด้านเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะก็คือตอนนี้ผมซื้ออาวุธ donate นะครับซื้อมาหนึ่งชิ้นแล้วแต่ว่าคิดอยู่ว่าจะซื้ออีกชิ้นดีหรือเปล่าผมเก็บ point ไว้ซื้อรถด้วยนะครับนี่คือผมซื้ออาวุธมาแล้วนะครับทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้อัปเกรดนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเกรดเลยนะครับอันนี้คือมีไม่เยอะนะครับคิดตันอะไรอย่างเงี้ยผมมีไม่เยอะด้วยแล้วก็โอกาสติดมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนเรียบร้อยเอ้ยติดเลยเหี้ยทีเดียวนะครับ ถ้าติดก็คือ เฟี้ยวไม่ติดก็คือเพ่งอุ้ยติดสวยนั่งสี่วิ่งสี่ร้อยบวกขับง่ายเสียงท่อลั่นโอ้โหบอกครบทุกอย่างเลยนะครับผมเอาเป็นอีโวแล้วกัน
มันกำลังออกมันกำลังออกรีบมารีบมาด่วน
กูอยู่หน้าโรงเรียนมึงอยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ยเพื่อนชุบกันกูยิงกันอ๋อนี่ไงเหี้ยบูเต็มเลยใช่ไหม หน้าโรงเรียนเราอะโรงเรียนโรงเรียนเรากำลังเอาอยู่โอ้โห โอ้โหสองตัวไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยอะไรโอ้โห นี่ไงกูยิงหัวที่หัวตำหมดอะไอ้ตูนมึงตัวไหนเนี่ย
นี่ไงถังเต่า
ไอ้เหี้ยคือมีดกูดูดเลือดอ่ะกูไม่สนนะกูยัดหมดอ่ะไม่สนอ่ะเนี่ยมีดตาย
ครับ
กูไม่ได้แทงตายนะ
เฮ้ยมันชุบมันจะชุบมันชุบ
มันชุบมันชุบมันชุบปล่อยกูปล่อยกูกูตัวปิดตัวชุบเลย กูตัวปิดตัวชุบเลย
นี่
สวย มึงโดดลงสะพานไปเลยมึงโดดลงไปเลย
ยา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 ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนมันตกสะพานไปแล้วอ่ะแม่งว่ายน้ำอยู่ข้างล่างไง
แกไม่รอดแน่
แม่งว่ายน้ำอยู่ข้างล่างอ่ะตามกูมาตามกูมามันมันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอ้ปืนกูโคตรไกลอ่ะ นี่ไงสัตว์ตุนตุนทุบทุบทุบ
เฮ้ยกด
มาแล้ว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 
กดอะไรกดอะไรฮะ กดอะไรมึงมันร้องกูยิงกด
ห้ามยิงเกิน
ห้ามยิงเกินอะไรวะ
ห้ามยิงกด
ห้ามยิงกดอะไรฮะกูยิงกดตรงไหนวะ ร้องเก่งจริงไอ้เหี้ยนี่เป็นประธานแล้วยังที่ร้องอีกตัดเอามันดิตุน ลุมยัดลุมเติม ลุมเติมติ๊บโอ้โห
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
มามาลุมยัดแม่งเลยปากดีเหรอมึงปากดีโอ้ยปากดีเล่นไม่ดีอย่างปากเลยกาก เหี้ยจอกสัตว์ ถุยน้ำลายใส่แม่งเลยเหี้ยเล่นน้ำลายแม่งเลยเฮ้ยมันเกิดมันเกิดมาใหม่มันเกิดมาใหม่ตูรอยัดตูรอยัด
จะทำได้ไหม
ตายเลยเหรอ
ทำได้หรือเปล่า
ตุนตุน
จะทำได้ไหม
บูทมันนี่ไม่ใช่บูท
บูทดิพี่บูทดิ
นี่ไง
ตายเหี้ย
ไม่ต้องบูทไม่ต้องบูทมึง
นี่ไง
เย็ดแม่
ก็ตายสัตว์เฮ้ยเย็ดแม่เลยหรอใจเย็นนี่บังอย่าหัวร้อนดิ
<chuckles>
เอามาเอามาเอามา
หมัน
มึงอยู่ไหนกันนะเดี๋ยวกูเบิกเดี๋ยวกูเบิกรถให้เอาปะตอนนี้มันหมดแล้วมันไม่ไหวกับเราแล้วนี่กูเรียนกูเรียนช่างไฟมาเดี๋ยวกูซ่อมรถให้ดูกูเรียนช่างไฟ
ช่างไฟซ่อมรถเงี้ย
เออเอามึงดูมึงดูนี่ซ่อมพีเอ็กเลยเตรียมแว้นอ่ะ
มึงบ้าหรือเปล่า
พร้อมลั่นอ่ะพร้อมลั่นพร้อมลุยอ่ะไอ้เหี้ยซ่อมไม่ติดว่ะ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ไอ้เหี้ยบังบังบิวเป็นซินเหงาคงอ่ะบัง
เออเนี่ย
โคตรสุดอ่ะ
จริงเหรอคงตากแดดเยอะไอ้เหี้ยอยู่ชมพูทวีปตัวดำเลยเนี่ย
โอ้โห แล้วโหแล้วมึงอะไรเนี่ยกันจรก็กันไม่อะไรกันไม่คมอะร้านไหนเนี่ยอย่างเงี้ยฮะบัง
กันเองอะดิ
เฮ้ยเว็บเว็บเว็บร้อยใครวะ
มัดสำล้อเพื่อน
เวฟใครเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเว็บเว็บใคร
กูได้อยากขับว่ะ
ไปยิงแม่ง <chuckles>
เฮ้ยเหี้ยยางแตกแล้วมึงไม่ต้องขับมึงขึ้นมาไอ้หางเต่า
มันขับไม่ได้
คันนี้ดีอยู่แล้วนั่ง อีโว แอนเย็นไม่ชอบเลยมึงอยากขับเวฟตากแดดเนี่ยฮะขึ้นมา
อืม
เฮ้ยมันเด้าใส่กันอะเอาเดี๋ยวดิดิ
อุ๊ยๆๆมันทำอะไรกันอะ
มันเด้ามันเด้า โอ้เอาไปไปไปลงลงลงเรื่อยๆลงลงลงเรื่อยๆร้อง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 เอ้ยเอามีดเล่นกับมันเลยโอ้โหเหี้ยมันเล่นไม้ใส่กูโอ้โห
มันร้องเนี่ยยิงกดแล้วเนี่ยร้องร้อง ไปหนึ่ง
สวยบัง
สวย สวยบางตูสวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเอ้ยตัวเกิดเอาตัวเกิดก่อนตัวเกิดก่อนเอาตัวเกิดก่อน
ยัดยัดตัวใหม่ยัดตัวเกิดก่อน
เขาห้ามยิงคนบนรถรู้ปะเนี่ย
มันปารถ
ห้ามยิงคนบนรถไม่รู้อะแต่กูรู้แล้วมึงบอกกูเมื่อกี้ไง
อ่าไม่ตอบ
ขอขอโทษครับพี่ผมผมไม่รู้ครับแต่พี่บอกเมื่อกี้ผมผมรู้แล้วเขาห้ามยืนนิ่งมึงรู้ไหมเนี่ย
ขอโทษขอโทษครับ
มันจะโดนอีโม
ครับ
เอ้าบัง
พี่บังตูนตาย
เฮ้ยมึงรีบจุกกันเลยมันมันจะเกิดมาแล้วเนี่ย
บังตูนโดน
โอ้ยเหี้ยกูกูไม่ได้เรียนทิกใหม่มาว่ะเหี้ย
เอามาดิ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 
เฮ้ยมันจะเบิกรถหนีมันจะเบิกรถหนีมันเบิกรถมาแล้วไอ้ควย
ไปกับมันก็ไปกับมัน
ไปกับมันที่อะไร มึงทุบรถมาเนี่ย
เหี้ยกูไปทุบรถ
เขาเขาห้ามเขาเขาเขาห้ามยิงคนบนรถใช่ไหมพี่เขาห้ามยิงรถบนคนไหมเนี่ย
มึงยิงมึงยิงมึงยิงดิมึงยิงดิ
<chuckles> รถบนคน
เออเดี๋ยวแจ้งให้ไม่เป็นไรแบบนึง
เฮ้ยเฮ้ยมันเอากูแล้วมันเอากูแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอดูไปแล้วกัน
เออจัดไปพี่ชายโอ้มันจะแจ้งใบกูแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นกันอะไรกันขนาดนี้วะกูขอโทษกูไม่รู้กูไม่ได้มานานเมื่อก่อนมันยิงได้ไอ้เหี้ยโอ้เอาแฮมเอาค้อนทุบกูโอ้มึงตีกูล้มอีกบัง กูว่าถ้าใครมีปืนอะไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นหรอก เมื่อกี้กูยิงกูยิงไปแม่งก็บอกว่ากูยิงกดมานี่ไอ้เหี้ยเจอห้ามยิงบนรถอีกเย็ดแม่ไม่ต้องเล่นหรอกปืนอะเหี้ย
จริง เออ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
คุยหนังกระติกไม่ดีหน่อย
หวย เออมีหนังติ๊กไหมวะสัตว์เอ้ยเอออันนี้อะไรเนี่ยไอ้ที่แลมโบกินี่เวกระดองไงเนี่ย
เฮ้ย แล้วใครเนี่ย
กูเครื่องติดอยู่ด้วย กูต้องลงไปยิงอย่างเงี้ยเนี่ยกูต้องลงไปยิงอย่างเงี้ย
เฮ้ยใครแต่งตัวแต่งตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอเลี่ยนมันใส่กอมันใส่กอมันใส่กอโรงเรียนกระทืบได้กระทืบได้กระทืบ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 ขับรถมันออก
<chuckles>
ตีตีบางตุนเอาเอาควยตีแม่งเลย <laughs> ตีงอคง
บังบิวบังบิวบังบิว
เดี๋ยวกูขับรถออกเดี๋ยวกูขับรถออกให้
ใส่อิ๋ว ใส่อิ๋ว
เออ
ไม่ขนามือพี่
ตาย
กว่าจะรู้ตัวก็สายไปอ่ะน้อง
เลย
ไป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 
<laughs> ตัว
ล่าเหยื่อล่าเหยื่อ
เออเล่นตัวหลุดเนี่ย กูกูกู
เฮ้ยหน้าหน้าหน้าเจอ
น่าเจอไหนเฮ้ยเฮ้ย
ขับผ่าน
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยสองพี่น้องตระกูลอะไรเนี่ยฮัลโหลเฮ้ย
จอดจอดได้ไหมครับจอดได้ไหมครับโหลโหล
ฮัลโหลเฮ้ยจอดจอดน้องจอดเช็คหัวเข็มขัดหน่อยเฮ้ย
น้องน้องน้อง
น้อง โอ้
อ่ามีนะเนี่ยมีมีนะเนี่ย
เข้าป่าเข้าป่า
เงียบเงียบอย่างนี้มีนะ
ยิงแม่งเลยสัตว์ล่วงวะน่ะเฮ้ยยิงโดนแม่งไม่ล่วงเฉย เข้าไปดูในหลังแม่งเลยว่ากระหนกอ่ะโอ้โหแม่ง
อ่า
เฮ้ย
เอาเลย
ลื้อแม่งเลยแล้วกันเฮีย
โอ้โหมึงลื้อเลยเหรอ
โอ้โห
อุ้ยไม่ไหววะลื้อไม่น่าไหววะ
เยอะเยอะเยอะ
ไอ้เหี้ยฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยคุยเฮ้ยเอาแม่งดิสัตว์มันลงไม่รู้หยีรู้แต่เดี๋ยวเอามาดิ
<laughs> มึงมาผิดไหมเนี่ย
นี่ไงยิงแม่งเลยมึงมามึงมึงมึงใครเนี่ยโอ้เด็กวัดอะเอามาดิเฮ้ยเฮ้ยกูขอรีวิวมีดดูดเลือดหน่อยดิ
โอ้โหล มึงยิงน้ำยาย
อ้าวไอ้เหี้ยมีปืนก็ยิงดิเฮ้ยทิกใหม่เป็นเหรอเราอะทิกใหม่หรอไอ้สัตว์ เฮ้ย
ไอ้ขวาอย่างโง่เลย
เวงเวงเวงเล่นไปเล่นไป
นี่ไงโง่ไอ้
นี่ไง เฮ้ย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 ประธานใหญ่มาประธานใหญ่มา
ได้ใจได้ใจใหญ่
อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่
เฮ้ยบิวบิวอยู่ใต้เนินดิ
มาเล่นเลยมาเล่นเลยมาเล่นเลย
ตายตายมันตายมันตายบิวมันตายมันตายไอ้บิวเด้งศพหน่อยบิวเด้งกูไม่เห็นมึง
จุบจุบ นี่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 
เฮ้ยมันกดวอใหญ่เลย
ตีหน่อย เล่นไปเล่นไปกูชุบอยู่
ปึ๊บ ปึ๊บ
เฮ้ยชุบไม่ติด
อุ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
โอ้ยไปหนีไหมหนีไหม
โดนโดนเห็นเห็นซ้ายเห็นขวาปะ
หนีหนีไหม
หนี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 
โอ้โหมาเป็นหมื่นมาเป็นหมื่นวิ่งหนีวิ่งหนีขึ้นสะพานวิ่งหนีขึ้นสะพาน ไอ้ตูนตูนตูนหนีก่อนตูนตูนหนีก่อนตูนอย่าห้าวตูน
ไปเลย
ตูนอย่าห้าวมันเอาแพงตูน
ไปดิไปกูยิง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 
ล่วง มันซ่อนในพุ่ม
เอาแล้วกูอยู่
ในพุ่มกูก็เอาให้กูเอาให้กูเอาให้ทุกทางไอ้สัตว์
มันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมันขับรถมา
เฮ้ยขึ้นสะพานขึ้นสะพานตูนตูนเดี๋ยวมียัดเดี๋ยวมียัดมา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  กูควักมีดดูดเลือดไหลสัตว์มาดิ โอ้โหมาเป็นหมื่นไอ้ตูน
โดน
มาเป็นหมื่น
เหี้ยเหี้ยจัด
โอ้โห
เอา
โดนดิวโดกูได้นี่
รอรอรอยัดตรงนี้รอยัดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางทางขึ้นเนี่ยทางขึ้นเนี่ยตูนเอาเอาเลย
เอาเอาเอาพี่พี่เอา
อุ้ยกูตายเหี้ยไม่ได้เล่นเลย
ไอ้ครวย
ไอ้ตูนมึงไปต่อยใครมั่วซั่วไอ้เวนแอดมินหรือเปล่านะ เหี้ยไปต่อยเขาเฉยเอางี้เดี๋ยวกดระบบ
เนี่ย
rank ก่อนระบบ rank กดอะไรนะเพื่อนทับใช่ปะพิมพ์ทับ ranking ranking เขียนไงอะ A
R A
I N K
N K
N K I N G ing นะครับก็นี่นะครับผมแล้วเราก็กดไปที่ weapon นะใครเก่งมีดเล่นมีดใครเก่งไม้เล่นไม้ผมเก่งทุกอย่างนะครับเจอได้ทุกชิ้นไอตูนเอาอะไรเพื่อน
มาไม้มา
อ่ะไม้นะครับแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ start to the match นะครับมันก็จะจับคู่ให้เราโอเคนี่เราเจอกันนะครับก็คือจะวัด
สไลด์ ไป
ranking นะครับผมไม่แน่ใจว่าไอ้ ranking เนี่ยสามารถเอาไปแบบไปแลกของรางวัลอะไรได้ไหมแต่ผมดูจากทรงน่าจะได้นะไม่งั้นแม่งคงไม่มีระบบนี้มานะครับเดี๋ยวไม้นะครับผมจะสอนเชิงบางตูนเองนะครับตับไปหนึ่งหัวเลยยังยังอยู่ ยัง ยังอยู่ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย บูดัก
อย่างอยู่
แตกอุ้ยไม่แตกไอ้เหี้ยตูนหัวเลขไอ้สัตว์ เดี๋ยวนี้เพื่อน
อย่างอยู่
เพื่อนเรียกไม่หันแล้วหัวแข็ง หัวแข็งเหรอมึงฮะอันนี้ก็คือผมได้หนึ่งแต้มปะไม่รู้ว่ามันแข่งกี่แมตช์วะกี่แมตช์ตูน
ก็ สามแมตช์ครับ
สามแมตช์อ๋อก็คือ สามในสามอ่ะใครได้สามในสาม
<laughs> สามที่สาม
คือคือใครได้สามก่อนคนนั้นชนะเว้ย โอ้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  โอ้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 กะกะกะอีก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  มึงจะตึงทำไมเนี่ย
แปะ
โป้ง
แปะ
โป้ง
ทีบงี้เอ้า
สอนไม่เคยจำสอนไม่เคยจำสองศูนย์นะครับสองศูนย์พูนสวัสดิ์แล้วปะเดี๋ยวเราไปบุกต่อเชี่ยมีดดูดเลือดกูยังไม่ไม่แบบไม่ได้ใช้เลยว่ะตุน เล่นแต่ปืนนี่เดี๋ยวกูรอบนี้กูเล่นมีดเลยเอ้ยไอ้เหี้ยมันอนิเมะเพื่อนเรามึงเห็นไหมมึงเห็นไหมไอ้เหี้ยนี่มึนปล่อยปล่อยปล่อยไอ้นี่ตัวหลุดไอ้นี่ตัวหลุดมึงไปชุบเพื่อนเลยเดี๋ยวกูเองกับมันอะ
กูไม่ใส่กล่อง เฮ้ย ยังไงเนี่ยตัวหลุดนะเนี่ย
นี่ไง นี่ไง
โดนนะกลัวเลย
อุ้ย โดนอะไรอะไม่มีโดนหรอก กูหมุนกูหมุนใส่มันด้วยมันอะโดนกูเนี่ย
มันโดนเนี่ย
เนี่ยโดนกูเดี๋ย เนี่ยมีดดูดเลือดอะไอ้ตูนกูไม่ต้องปั๊มยาเลยกูใช้มีดดูดเลือดเนี่ย
เฮ้ยไม่ตัว ตาย
เลือดกูกลับมาร้อยตลอดอะ นี่ไง
นี่ไงเฮ้ยได้ยินเสียง
แดงมาแต่ไกล
จ๊อก
อนิเมะสวย
คือ
โอ้โหมาเป็นหมื่นไอ้ตูนไอ้ตูนไม่ไหวไอ้ตูนไม่ไหวไอ้บิวมึงอยู่ไหนนะบิว
ไม่หนึ่งไม่หนึ่งอุ้ยบิวบิว ยังไงเนี่ยบิว
บิว
อะไร
บิวโรงเรียนโดน
โรงเรียน
มา
ตาย
โดนอะไม่รู้เรื่องไงเนี่ย
แตก ตาย
กูยัดแม่งก่อนเลยไอ้เหี้ย อยากกูมีมีดไอเนี่ย มีดดูดเลือดอ่ะกูไม่ต้องปั๊มยาอุ้ยกูตายเหี้ย ไอ้บิวมึงตีกูปะเนี่ยเหี้ยเกิดเกิดมามันจะเอากันเลยไอ้สัตว์เกิดมามันจะเอากูเลย ไอ้
สักครู่รอสักครู่
กูกูเกิดมามันมันมันจองร้านจองผางกูเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
รออะไรไอ้เหี้ยมึงเยอะจัด
นี่ไง นี่ไงโดนมีดดูดเลือดกูกูไม่ปั๊มยาเนี่ยกูใส่แค่เกราะแล้วกูยัดมันเลยอ่ะกูยัดตู้มันเลยอ่ะ มีดกูดูดเลือดอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะฮะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะไอ้เหี้ยมีดกูดูดเลือดอ่ะไม่อยากจะโชว์โหดเลยจริงๆนะเนี่ย บังบังถอยออกเลยบังบิวตาย
ฝ่ายยิงที่นำไปแล้วครับผมหนึ่งคิวแล้วตอนนี้ครับโอ้โหฝ่ายบูก็ถือว่าสู้ได้ดีครับผมแล้วเป็นฝั่ง
มาแล้ว สวย
อุ้ย
โง่เหี้ย
ฝั่งนู้นครับผมโอ้โห ฝั่งใต้สุดนะครับผมโดนคิวไปเฉยเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้นี่คือพลาดไปนิดเดียวไม่ได้เลยครับโอ้โหฝ่ายนี้ครับผม
โง่ <laughs>